เรามีจำหน่ายอุปกรณ์สนุกเกอร์ไม้คิวกล่องคิวจุกปิดด้ามคิวสไลด์และอื่นๆอีกมากมายของดีมีคุณภาพต้อง KOT four M ไม้คิวมือหนึ่งขึ้นใหม่ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาท และสินค้าสนุกเกอร์อีกมากมายให้เลือกชม สวัสดีครับผม KOT four M นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเบิ้ลนะครับการเบิ้ลเบิ้ลยังไงให้ลงนะครับมั่วหรือเปล่าหรือกะเอาหรือมีวิธีเล็งยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับจะเห็นได้ว่าผมเอากระจกมาตั้งนะครับกระจกตัวนี้นะครับจะสะท้อนเห็นหลุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เราเล็งนะครับเล็งเหมือนกับที่เราตบลูกธรรมดาเลยนะครับแล้วก็แทงไปให้ลงหลุมที่อยู่ในกระจกครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดูอีกมุมกันนะครับจะเห็นว่าผมแทงลูกนี้เหมือนกับว่าผมตบลูกลูกหนึ่งเลยนะครับเล็งไปที่หลุมเลยครับลักษณะของการเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอธิบายเป็นรูปแบบทฤษฎีให้เข้าใจกันง่ายขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผมจะอธิบายเรื่องลูกติดชิ่งนะครับแล้วเบิ้ลนะครับในเรื่องของการเบิ้ลนะครับจะอยู่ที่การออกคิวนะครับ speed คิวถ้าเราออกคิวช้านะครับลูกอาจจะเบิ้ลสองชิ่งนะครับถ้าเราออกคิวเร็วอาจจะเบิ้ลแค่ชิ่งเดียวนะครับมาดูวิธีการเล็งกันครับให้เราเล็งไปที่ตรงไหนนะครับเทคนิคของลูกนี้นะครับเหมือนกับว่ามีกระจกตั้งอยู่ตรงลูกนะครับแล้วมันสะท้อนไปหาหลุมนะครับเหมือนกับตอนแรกที่ผมแทงให้ดูเลย จะประมาณว่าเรามีกระจกตรงข้างหน้าลูกเหลืองนะครับแล้วกระจกนั้นน่ะสะท้อนไปหาหลุมนะครับแล้วเราตบเป็นลูกปกติเราจะคิดนะครับเราจะคำนวณแบบนี้นะครับโดยการประมาณจะประมาณว่าเหมือนมีโต๊ะสนุกสองตัวนะครับตั้งติดกันอยู่นะครับแล้วเราเล็งไปที่หลุมกลางของอีกฝั่งหนึ่งนะครับของโต๊ะอีกตัวหนึ่งในรูปแบบที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรูปแบบต่อไปนะครับเผื่อจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับการเบิ้ลแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับการแก้สนุกที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับเทคนิคการแก้สนุก ก็ในส่วนของรูปแบบการเล็งนะครับก็จะประมาณนี้ครับประมาณเหมือนกับว่าเราแก้สนุกนะครับให้เราดึงลูกแดงไปหาชิ่งนะครับแล้วดึงจากชิ่งออกไปข้างนอกโต๊ะนะครับพอเราดึงได้โดยประมาณแล้วนะครับให้เรามองจากหลุมครับลากเส้นไปหาเส้นสมมุติที่เราดึงออกไปนะครับในเส้นสีส้มครับแล้วเราจะได้จุดกระทบที่เราควรจะแทงไปใส่นะครับจากนั้นก็แทงลูกที่เราต้องการจะเบิ้ลนะครับไปใส่ที่จุดกระทบนะครับแล้วมันจะเดินทางไปหาหลุมเองครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแทงให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราฝึกซ้อมโดยมีความชำนาญนะครับ เรามองเห็นว่าแทงไปตรงไหนแล้วมันจะลงนะครับ เราจะไม่ต้องมั่วอีกต่อไปนะครับสำหรับลูกเบิ้ล มันจะกลายเป็นการกะการประมาณนะครับ แบบมีเทคนิคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราฝึกซ้อมเรามองเห็นนะครับ ว่าแทงไปตรงไหนนะครับ มุมสะท้อนของมันจะไปลงที่หลุมนะครับ เราลองฝึกลองลากเส้นดูนะครับ สำหรับการเบิ้ลวิธีต่อมานะครับ จะเป็นการเบิ้ลรูปแบบนี้นะครับ ที่บ้านผมเขาจะเรียกว่าภูเขาทองนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมถึงเรียกแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่รู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จริงๆแล้วลูกนี้ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรมากนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับสูตรเฉพาะนะครับ ให้เรานะครับแทงไปที่แถวๆเส้นนะครับ เส้นของครึ่งวงกลมครับ มันจะมีเส้นที่วางลูกสี ให้เราแทงไปที่แถวๆเส้นนั้นนะครับ อาจจะเหนือเส้นนิดนึงหรือว่าต่ำกว่าเส้นนิดนึงนะครับ แล้วแต่ความหนาบางของลูกที่แทงนะครับ แล้วก็การออกคิวช้าเร็วด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ลองจับมาตั้งมาแทงดูนะครับ แล้วเราจะรู้นะครับว่าแทงตรงไหนแล้วมันจะลงนะครับ ในส่วนของลูกภูเขาทองนี้นะครับผมก็ทำได้เพียงแค่เป็นไกด์ไลน์แนะนำเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองเอาจับมาแทงดูนะครับ มันจะประมาณนี้แหละครับ ไม่ไม่เกินนี้ครับ ไม่ไกลจากนี้ แล้วต่อไปนะครับ จะเป็นการเบิ้ลอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมจะมานำเสนอนะครับ แถวบ้านผมก็จะเรียกว่าเบิ้ลปาดหน้านะครับ ในวิธีการเบิ้ลของรูปแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ จะเป็นการแก้สนุกเหมือนกันนะครับ การดึงออกมาไว้ชิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอธิบายเป็นทฤษฎีให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างจากภาพนี้นะครับ ให้เราดึงเส้นนะครับ จากลูกชมพูไปหาชิ่งนะครับ แล้วดึงจากชิ่งออกไปข้างนอกเป็นเส้นสมมุตินะครับ ในระยะเท่าๆกันนะครับ จากนั้นครับมองที่หลุมครับ ดึงจากหลุมมาหาเส้นสมมุตินะครับ จะเจอจุดกระทบนะครับ จากนั้นนะครับให้เราแทงลูกเป้าไปที่จุดกระทบนะครับ แล้วลูกจะเดินทางไปหาหลุมโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ การแทงลูกเป้าไปหาจุดกระทบนะครับ อยู่ที่ความเร็วคิวของเราด้วยนะครับ ถ้าเราส่งคิวช้าส่งคิวเร็วลูกก็จะทำงานต่างกันนะครับสำหรับเทคนิคการเบิ้ลสู้ที่ผมเอามาแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคการเบิ้ลกันนะครับ บางรูปแบบนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจสั่งซื้อไม้คิวค่าย ก็อต โฟร์ เอ็ม นะครับ สามารถสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ก็อต โฟร์ เอ็ม เลยนะครับ หรือว่า Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ก็อตกาฬสินธุ์นะครับ สนใจยังไงทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปครับ